กระบะ Toyota VIGO ขับเคลื่อน 2 ล้อตัวเตี้ย มาอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบายๆ โดยการติดตั้งโช้คอัพ Mono SS แบบ mono tube โช้คอัพ Mono SS แบบ mono tube เป็นโช้คอัพแบบกระบอกเดี่ยวลูกสูบใหญ่ ทำให้พื้นที่ทำงานของลูกสูบ สามารถซับแรงดีดของสปริงได้ดี และก็แหนบได้ดี นอกจากนี้โช้คอัพ Mono SS นะครับยังมีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนน คอยควบคุมให้สปริงและแหนบดีดตัวช้าลง ทำให้เราสัมผัสถึงความนุ่มนวลหนึบนิ่งในการขับขี่และในการนั่งโดยสาร นี่คือโช้คอัพ Mono SS ที่เราจะทำการติดตั้งในรถกระบะวีโก้ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ครับเราก็จะลงมือประกอบนะครับโช้ค Mono SS Mono Tube ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆด้านหน้านะครับ จะสังเกตได้ว่าโช้ค Mono SS นะครับขนาดกระบอกใหญ่กว่าของเดิมเท่าตัวนะครับ ด้วยคุณสมบัติพิเศษแล้วก็กระบอกใหญ่นะครับก็สามารถซับแรงดีดสปริงและแหนบได้ดีกว่าโช้คเดิมๆที่มาจากโรงงาน ยิ่งกว่านี้นะครับอย่างที่บอกมีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนคอยควบคุมสปริงและแหนบให้ชะลอการดีดตัว ช้าลงลดลง ในขณะที่เราทำการวิ่งนะครับ บนถนนขรุขระหรือว่า ถนนที่สภาพพื้นผิวถนนไม่ดีนะครับ อาการสะเทือนอาการเด้งมายังห้องโดยสารก็จะลดลงเนื่องจากโช้คอัพทำงานสัมพันธ์กับการดีดของคอยสปริงและก็แหนบ นี่คือโช้คอัพ Mono SS นะครับ เปรียบเทียบกับโช้คอัพเดิมๆ ที่มีขนาดกระบอกใหญ่เท่าตัวครับผมครับ พื้นฐานของรถกระบะแทบทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อน2ล้อหรือ4ล้อนะครับ ออกแบบมาเน้นในการบรรทุกนะครับ เวลาวิ่งตัวเปล่าก็อาจมีการสะเทือนอาการเด้งเป็นธรรมดานะครับ ใครที่อยากนั่งช่วงล่างนุ่มๆก็มาอัปเกรดใหม่นะครับ เราขอแนะนำโช้คอัพ Mono SS ในราคาที่ไม่แพงครับเพียงหมื่นเศษๆเท่านั้นนะครับคุณก็สามารถสัมผัสถึงความนุ่มนวลหนึบนิ่งแตกต่างจากช่วงล่างเดิมๆที่มาจากโรงงานได้แบบชัดเจนนะครับ โดยคุณภาพ ด้วยขนาดของกระบอกลูกสูบนะครับ ก็สามารถทำให้ช่วงล่าง ลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้ง เวลาเราวิ่งบนถนนทุกๆกับสภาพถนนนะครับ นี่คือรถกระบะวีโก้2ล้อตัวเตี้ยนะครับที่ติดตั้งโช้ค Mono SS ที่เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการทราบว่าโช้คอัพ Mono SS มีเงื่อนไขการ warranty แบบไหนนะครับ สินค้าตัวนี้รับประกัน 2 ปีหรือ 50,000 กิโลนะครับ 2 ปีหรือ 50,000 กิโลนะครับ เสีย 1 ตัวเคลมให้ใหม่ 2 ตัวนะครับ ภายใน 2 ปี 50,000 กิโลนะครับ แตกรั่วเคลมให้ใหม่ 2 ตัวนะครับ หมดรับประกันสามารถซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ จ่ายครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพนะครับ โช้คอัพ Mono SS ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับที่ท่านต้องการที่จะอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนะครับ มาที่เมิร์4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ หน้าเราทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับโช้คอัพ Mono SS Mono Tube ที่มีระบบวาล์วแปรผันติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆด้านหน้ารถกระบะวีโก้2ล้อตัวเตี้ยนะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ เราก็ทำการติดตั้งโช้คอัพ Mono SS ใหม่นะครับ พร้อมกับเซตแหนบนุ่มๆ อย่างที่บอกนะครับโช้คอัพ Mono SS กระดาษกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ก็สามารถควบคุมการดีดของตัวแหนบได้ดีนะครับ ถ้าเราทำการเซตแหนบนุ่มก็จะทำให้ความนุ่มนวล นั่งสบายลดอาการสะเทือนก็ยิ่งมาเยอะนะครับ เราสัมผัสถึงความนุ่มนวล แตกต่างช่วงล่างเดิมๆได้ชัดเจน พอชม Mono SS มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนทันทีที่แหนบดีดตัวนะครับโช้คอัพ Mono SS จะมีแรงหน่วงนะครับ แรงหน่วงที่เพิ่มขึ้นนะครับตามจังหวะของการดีดของตัวแหนบก็ทำให้แหนบชะลอการดีดตัวช้าลงลดลง เมื่อแหนบชะลอการดีดตัวช้าลงลดลงอาการสะเทือนมายังห้องโดยสารก็จะลดลงตามนะครับ รถกระบะทุกรุ่นนะครับทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าเป็นขับเคลื่อน2ล้อ4ล้อนะครับ อาการสะเทือนอาการดีดเด้งนะครับเราแก้ปัญหาได้โดยการติดตั้งโช้คอัพดีๆเข้าไปสักชุดหนึ่งนะครับพร้อมทำการเซตแหนบนุ่มๆนะครับ เนี่ยสังเกตว่าแหนบนะครับของเดิมนะฮะ คราบสีน้ำตาลเนี่ยครับคือรอยปะทะของแหนบเดิมนะครับ เมื่อเราทำเซตแหนบนุ่มนะครับทำให้ปลายแหนบนะแยกห่างออกจากกันทำให้แหนบ3แผ่นบนสามารถหย่อนตัวได้แบบอิสระนะครับลดแรงปะทะก็ทำให้อาการสะเทือนมายังห้องโดยสารก็จะลดลงนะครับ นี่คือโช้คอัพ Mono SS หน้าหลังที่เราทำการติดตั้งในรถกระบะวีโก้ขับเคลื่อน2ล้อนะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆอย่าลืมนะครับเมื่อ 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ โทรศัพท์ 0816655685 นะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้รถกระบะรุ่นไหนนะครับอยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลแตกต่างจากช่วงล่างเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ โช้คอัพโมโน SS ในราคาแบบประหยัดประหยัดไม่แพงนะครับหมื่นเศษติดตั้งหน้าหลังนะครับ อยากให้นุ่มก็ทำการเซตแหนบนุ่มเพิ่มขึ้นนะครับนี่นะครับ ระยะการหย่อนตัวนะครับลดแรงปะทะนะครับ นะฮะรอยเดิมๆนะครับของเดิมจะมีแรงปะทะนะครับก็ทำให้อาการสะเทือนอาการเด้งมายังห้องโดยสารพอเราเซตแหนบนุ่มปุ๊บนะครับแหนบ3แผ่นบนนะครับ จะไม่มาปะทะกับแหนบหนาๆข้างล่าง2แผ่นนะครับก็ทำให้อาการสะเทือนอาการเด้งมายังห้องโดยสารลดลงแน่นอนนะครับ ทำให้เราสัมผัสถึงความนุ่มนวลหนึบนิ่งนะครับในการนั่งโดยสารในการขับขี่โดยโช้คอัพโมโน SS ในรถกระบะวีโก้2ล้อนะครับที่เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่7ครับผม นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆนะครับเมิร์ด 4x4 บนรามอินทรากิโลเมตรที่7ครับ